สวัสดีครับวันนี้มาส่งงานนะครับ แปะ3ชิ้นทางร้านเรา อันนี้เป็นอ่างญี่ปุ่นนะครับลายญี่ปุ่น เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูนะครับ
เปิดไฟเลย
อันนี้เป็นหิ้งหน้าทางร้านนะครับ ใส่บังแดด้
โอ สวยงามมาก
ที่เดิม แล้วก็ทีวีเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า แต่อันนี้ไม่ใช่ออโต้นะครับ เป็น manual กด อันนี้เป็นทีวีแล้วก็มอเตอร์ของลูกค้า
เนี่ย
เราขึ้นโครงใหม่ แล้วอันนี้จะเป็นอ่างญี่ปุ่นของเรา
นี่แปะ3ชิ้นเนาะ
อันนี้แปะ3ชิ้นสว่างตาแตก นี่สปอตไลท์เรา
<laughs>
มาดูข้างหลัง ตัวทีเด็ดเลย อันนี้ทีเด็ดของร้านเราครับ มาดู นี่ทีเด็ดของเรา จะมีทุกคันครับ ถ้าทำเช้าไปซาวไปกับเรา นี่
สว่างเลยเวลาเอาของเนาะ
ลูกค้า บอกว่าเวลาไปเอาของตอนคืนที่ดอย แล้วก็มีทีเด็ด อันนี้ตัด ข้างบนสีไอบูข้างล่างสีบอมไว้ แล้วก็เบอร์โทรลูกค้าครับ แต่เราไม่ใส่กลางนะเบอร์โทร เราเน้นท้าย นี่ อันนี้ก็อยู่ฝั่งท้าย
อ๋อ เพราะว่าเวลาลูกค้าขึ้นมาก็จะเห็นเลยเนาะ
ใช่
โอเค สว่างมากๆเลย
อันนี้ตอนคืนไม่ต้องกลัวเลยครับ ฟิล์ม80มองเข้ามาเห็นจุ้ยเลย
<laughs> ฝากเบอร์ไว้หน่อยค่ะ ช่างทิว
สนใจติดต่อช่างทิวได้ที่ 0989066706 ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย